เงินที่สำหรับเราซื้อเลนส์วายได้ตัวหนึ่งเลยนะ แต่ทำไมเราเลือกใช้กล้อง สามหกศูนย์
Insta สามหกศูนย์ X ไฟว์ ครับ คลิปนี้จัดรีวิวมาให้ครับ จากประสบการณ์ใช้จริงของผมเลยครับ ตอนนี้มันเป็นกล้องที่ผมใช้บ่อยมากๆเลยครับ โดยเฉพาะการถ่ายภาพตอนกลางคืนแสง low light อะไรแบบนี้นะครับ โอ้โหแบบ สว่างวาบ ภาพนิ่งก็ดีขึ้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ได้ RAW file แล้วครับ แล้วก็มีไมค์ตัวใหม่จาก Insta ด้วยนะครับ mic Air ครับ เหมือนเกิดมาคู่กันจริงๆครับ
นี่ครับ ตัวนี้เป็น Insta สามหกศูนย์ X ไฟว์ นะครับ คือผมมีโอกาสได้ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็อยากจะรีวิวให้ทุกคน ปีก่อนเนี้ยที่ออกรุ่น เอ็กซ์ สี่ เนี่ย ผมมีโอกาสได้รีวิวแบบเป็นคนกลุ่มแรกๆเลยนะ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้มาระยะหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ตื่นเต้นกับมันมากๆเลยนะ ตอนที่ได้รับมันมาเนี่ย เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นจาก เอ็กซ์ สี่ เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ก็ตั้งตารอเจ้าตัวนี้มาพอสมควรเหมือนกัน คือพอเห็นรีวิวแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันว้าวมากๆเลยครับทุกคน สิ่งที่ผมว้าวที่สุดนะ ในตอนที่เขาเปิดตัวคือการที่เขาเปิดตัวว่ามันถ่ายได้ทั้งวันกลางวันและก็กลางคืน แต่พอผมเลอะได้มีโอกาสได้ใช้จริงนะโหมันดีกว่าที่ผมคิดไปมากเลย ตอนแรกผมคิดว่ามันดีแค่ ภาพวิดีโอใช่ไหมตอนกลางคืนที่มันแสงสว่างถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้น low light สวยขึ้นอะไรเงี้ย ที่ไหนได้ภาพนิ่งก็ไม่แพ้กันครับ คือภาพนิ่งนี่ผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าจาก เอ็กซ์ สี่ เนี่ยไม่สามารถถ่ายเป็น RAW file ได้ถ่ายได้แค่ JPEG แต่ตัว X ไฟว์ เนี่ยถ่าย RAW file ได้ แล้วก็ได้ JPEG ด้วยในในพร้อมๆกัน ซึ่งตัว RAW file เนี่ยโอ้โหคุณภาพภาพนิ่งโคตรดีเลย นี่มันเท่ากับ ราคาที่เขาเปิดตัวมา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเนี่ย มันเหมือนกับเราซื้อเลนส์วายมาตัวหนึ่งเลยอะ่ะ ก็คือถ้า ใครกำลังคิดนะครับว่าอยากจะได้ เลนส์วาย ไหมสักตัวหนึ่ง นี่ผมว่านี่เป็นตัวเลขหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจ ทีนี้ผมอยากจะพูดความประทับใจสักหน่อยละกัน เพราะว่า จากการที่มีโอกาสได้ไปใช้จริงแล้วในการแบบเอาไปถ่าย vlog ในที่ต่างๆนะ มันมีความพิเศษยังไงสำหรับผมในการแบบเอาไปถ่ายทำท่องเที่ยว แล้วก็การเดินทางต่างๆ จุดแรกที่เราชอบมันมากๆเลยก็คือภาพกลางวันกับกลางคืน แต่ก่อนเนี่ยตอน เอ็กซ์ สี่ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันถ่ายชัดแล้วนะ กลางวันถ้าแดดดีๆนี่คือดีมากเลย แล้วแต่กลางคืนนี่อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงที่แบบว่าเราไม่เคยไม่ค่อยได้เอาไปใช้ถ่ายตอนกลางคืนได้ แต่พอรุ่นนี้ครับผม โอ้โหภาพกลางคืนหรือว่าตอน low light เนี่ยโอ้โหภาพคือดีขึ้นมากแล้วก็นิ่งด้วย และอีกที่สำคัญเราก็ได้ภาพที่กว้างมากๆด้วยนะ
และคลิปนี้ครับ ตอนแสง low light นะครับคือช่วงแบบโพเพลโพเพลนะ เริ่มต้องจุดเทียนแล้วนะ ไม่งั้นมองไม่เห็นจริง แล้วก็คลิปนี้นะครับ ถ่ายจากหน้าต่างเครื่องบินครับ ตอนกลางคืน ซึ่งการถ่ายในที่แสงน้อยหรือกลางคืนนะครับ ก็แนะนำโหมด Pure Video ครับ
ถ้าเราใช้โหมดปกติที่เขาถ่ายวิดีโออยู่ใน X ไฟว์ เนี่ยมันก็ยังเป็นภาพรูปแบบเดิมนะ ก็คือกลางคืนอาจจะมืดเกินไป ทีนี้ทุกคนอาจจะเลือกใช้ได้ว่าจะชอบภาพแบบไหน บางครั้งเนี่ยบางสถานการณ์ผมก็รู้สึกว่ามันสว่างเกินไปเหมือนกัน แต่ผมว่า Pure Video อ่ะเหมาะกับสถานการณ์ในการ vlog มากๆ เพราะว่าเราเจอสถานการณ์ที่ประเภทออยู่ในจุดที่ค่อนข้างมืดเนี่ยอยู่บ่อยๆ อย่างเช่นเราเดินไปในพิพิธภัณฑ์อะไรแบบนี้ หรือบางทีเราไปเที่ยวในห้องหรือในตึกที่เขาแบบจัดแสงลักษณะแบบพิพิธภัณฑ์เนี่ย บางทีแสงน้อยนิดเดียวเอง คือแสงมันไม่ได้เยอะครับ มันก็จะทำให้เราแบบถ่ายแบบพวกกล้องแอคชั่นแบบนี้ได้ไม่ค่อยสว่างมาก แต่พอมันมีโหมด Pure Video เนี่ย โอ้โห มันสว่างกว่าที่ตาเราเห็นอีกอะ <laughs> คือใช้ได้เลย คือแบบว่าสวยมากเลย คือนี่ชอบนะ จุดที่เขาออกมาพิเศษสำหรับ X ไฟว์ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมาก แก้ปัญหาเรื่องความเป็นกล้องแอคชั่นไปได้อีกเลเวลหนึ่งเลยนะ ที่แบบทำให้แบบน่าจะอยู่เหนือคู่แข่งไปอีกเลเวลหนึ่งเลย ก็คือการที่เขาสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วย ก็คือต้นทุนในการสมมุติว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราทำเลนส์ตรงเนี้ยแตก เราอาจจะต้องส่งไปที่ศูนย์ แล้วก็กว่าจะศูนย์จะซ่อมเสร็จกลับมาจะใช้เวลาพอสมควรนั้น บางทีเป็นอาทิตย์ บางทีเป็นเดือนนะฮะ แต่กล้องรุ่น X ไฟว์ เนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนเลนส์ตรงนี้ครับ สมมุติถ้ามันแตกขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนได้ แล้วก็ชุดของราคาของชุดที่ใช้สำหรับเปลี่ยนเลนส์เนี่ยไม่แพงด้วยไง ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเอง คือมันเป็นต้นทุนที่ถูกลงเยอะเลย แล้วก็ใช้เวลาสั้นลงน้อยลงด้วย ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอันนี้เป็นข้อดีที่เขาทำเพิ่มขึ้นมาได้น่าสนใจมาก ไม่รู้ว่าคิดได้ไงนะ แต่ว่าเยี่ยมสุดยอดมาก จริงๆ คุณอาจจะไม่มีโอกาสเปลี่ยนเลนส์ด้วยซ้ำนะ ผมว่านะ เพราะว่ารุ่นนี้เลนส์ที่เขาให้มาตรงจุดเนี้ยเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ในข้อมูลนี้คือแบบทนรอยขีดข่วนได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เลนส์ที่แตกง่ายเหมือนกับรุ่นก่อน เพราะฉะนั้นมันจะแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะเปลี่ยนเลนส์ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ สี่ มานี่ผมยังไม่เคยทำหล่นเลยนะสำหรับสถานการณ์ในการถ่าย vlog ทั่วๆไปเนี่ย แต่คนที่เขามักจะทำหล่นทำแตกบ่อยๆ ผมจะมักจะเห็นในกลุ่มที่เขาใช้ ขับมอเตอร์ไซค์หรืออะไรเงี้ยนะบางทีไม้จับหรืออะไรเงี้ยบางทีมันไม่แข็งแรงบางทีก็หล่นกลางทางเลยเงี้ยมีโอกาสที่ทำให้เลนส์เนี่ยตกตกหล่นตกแตกได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่รุ่นนี้แข็งแรงมากขึ้นเยอะเลยคือถ้าเราใช้สถานการณ์ทั่วๆไปเนี่ยผมว่าโอกาสที่คุณจะมีโอกาสเปลี่ยนเลนส์นี่ค่อนข้างยากเลยแหละ อืมก็เลยอันนี้อีกจุดหนึ่งที่ชอบมาก แล้วก็เรื่องระบบไฟ ที่ชาร์จไวเนี่ยคือเป็นประสิทธิภาพที่ผมชอบมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆเลยนะคือตอนตั้งแต่ เอ็กซ์ สี่ นี่ก็ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะก็พร้อมใช้งานแบบถัดไปได้เลยคือบางทีเราเดินทางใช่ไหม เราก็ถ้าเราเห็นว่าแบตใกล้หมดเนี่ยเราก็เสียบชาร์จแบตเตอรี่ปุ๊บเดินทางไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็จะสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย แบตก็แทบจะเต็มแล้วแต่ปัญหาก็คือผมใช้มันมากขึ้นเพราะว่าผมชอบถ่ายตอนกลางคืนมากขึ้นชอบเอามา vlog มากขึ้นมันก็เลยใช้แบตเตอรี่ เยอะขึ้นสำหรับชีวิตประจำวันในการถ่าย vlog ของผมนะผมก็เลยมีแบตเตอรี่เพิ่มอีกหนึ่งตัวไว้สำรองนะครับนี่ผมได้ชุดที่มันเป็นนี่มาครับนี่มันก็จะมีแบตสำรองเพิ่มมาอีกหนึ่งอันซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเป็น power bank ในตัวด้วยนะมันมีสายชาร์จมาด้วยครับนี่เห็นป่ะ อ่านี่ แล้วก็มีที่เก็บ ก็คือถ้าแบตเตอรี่ของเราอ่ะเราใส่ตรงนี้ครับ สองตัวใส่ได้สองตัวและชาร์จพร้อมกันได้ ซึ่งหรือชาร์จทีละตัวก็ได้นะครับเขาออกแบบมาอีกนิดนึงตรงนี้มีที่เก็บ เอส ดี card ด้วยนะอ่าเข้าท่า ไม่ได้ปล่อยให้เป็นแค่กล้องเอ้ยเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาอ่าแต่มีการออกแบบน่ารักมากอืมอันนี้มันลงน้ำลึกได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับจากรุ่นก่อนนะคือจาก เอ็กซ์ สี่ อ่ะสิบเมตรตอนนี้ X ไฟว์ อ่ะดำน้ำแล้วก็ลงน้ำได้ลึกขึ้นเป็นสิบห้าเมตรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะใส่เคส บางทีอาจจะน้อยลงเลยเพราะบางทีผมไม่ได้ดำน้ำลึกนะถ้าถ้าไปที่ท่องเที่ยวอ่ะหลายที่ที่เป็นแบบ snorkel อ่ะบางทีพื้นมันก็จะลึกอยู่ราวๆนี้ประมาณสิบเมตร ถึงสิบห้าเมตรโดยส่วนใหญ่นะเท่าที่แบบเคยเจอนะครับจริงๆก็มีตั้งแต่ สามถึงสี่ เมตรจนไปถึงสิบห้าเมตรโดยโดยรวมๆก็มักจะอยู่ในสถานการณ์ที่เราใช้กล้องตัวนี้ได้เลย ในการแบบแบบถ่ายอะไรเงี้ยแต่ถ้าถ่ายใต้น้ำผมแนะนำว่าให้มีเคสมี housing ดีที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นภาพรอยต่อ แบบว่าเป็นสามหกศูนย์ได้แบบสมบูรณ์เลยแต่ถ้าเราไม่ได้ใส่เคสอ่ะ ถึงจะดำน้ำได้นะครับ ลงน้ำได้ก็จริงแต่ว่าภาพอ่ะและรอยต่อมันจะไม่ไม่เนียน smooth ทั้งก้อน อืมเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปถ่ายใต้น้ำไปถ่ายพวกปะการังไปดำน้ำอะไรเงี้ยแนะนำให้ซื้อชุดเคสเพิ่มเคสสำหรับตัว X ไฟว์ เคสดำน้ำนะครับ อ่า X ไฟว์ เนี่ยที่เปลี่ยนไปนะครับในแอปพลิเคชันในในตัว โอ เอส ของตัว X ไฟว์ เนี่ยแล้วก็เป็นโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ InstaFrame คือโหมดเนี้ยมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ากล้องเนี่ยพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะสำหรับคนที่นำกล้องไปใช้หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยตัวเขาเองเนี่ย ไม่ถนัดที่จะแบบเขาเรียกอะไรนะ กว่าถ่ายกลับมาแล้วต้องมากลับมา reframe ใหม่ กว่าจะได้ภาพกว่าจะได้คลิปออกมาเนี่ยโอ้โหมันใช้เวลา แล้วก็ขี้เกียจจะทำ ไอ้เจ้าโหมดใหม่เนี่ยเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งให้กับทุกคนนะครับ ก็คือ InstaFrame InstaFrame เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เราสามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยไปพร้อมๆกับการจับภาพแบบ Full เอช ดี ไปด้วยในมุมมุมใดมุมหนึ่งที่เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นมุมด้านหน้ามุมด้านหลังหรือมุมเซลฟี่มุมจับหน้าตัวเองไว้อะไรแบบนี้ แล้วก็เลือกระยะได้ด้วยนะครับว่าให้ใกล้ไกลอะไรยังไง ซึ่งมันจะ ถ่ายภาพที่เป็น สามร้อยหกสิบองศามาหนึ่งคลิป แล้วก็ภาพที่เป็น คลิปที่เป็นเซลฟี่ตัวเองเนี่ยมาด้วยอีกหนึ่งคลิปแยกกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หมายความว่าเราก็ใส่ภาพแบบ single lens เดียวเนี่ย มาพร้อมกับภาพ สามร้อยหกสิบองศามาพร้อมกันได้เลยอ่าแต่ว่าตัวข้อจำกัดนิดนึงก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาที่เขาถ่ายมาเนี่ยจะเป็นภาพขนาด ห้าจุดเจ็ด เค plus นะครับ ก็ถ้าทุกคนชอบแบบว่า อะไรนะถ่ายพร้อมที่จะลง คลิปได้เลยทันที ก็ใช้ใช้โหมดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ากล้องนี้รู้สึกว่ามันจะมีวิธีการใช้งานที่แบบค่อนข้างหลากหลายอะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน โหมดนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับความต้องการของหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะ ถ่ายแล้วใช้ได้เลยอะไรแบบนี้ ตัวซอฟต์แวร์อัปเกรดตัวใหม่เฟิร์มแวร์ล่าสุดของเขามันจะมี
โหมด Adaptive Tone ครับ
ซึ่งผมใช้โหมดนี้ตลอดเลยนะ ซึ่งไม่มีใน Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ช่วยเกลี่ยสีครับทางภาพเนี่ยให้มันแบบเท่ากันหมดเลย มันจะมีปัญหาตรงที่เป็นมักจะเป็นช่วงรอยต่อของเลนส์ทั้งสองด้าน บางทีแสงไม่เท่ากันเนี่ย ภาพทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะต่อแล้วไม่เนียนเท่าไหร่ มันจะมีความสว่างกับความมืดอยู่ใกล้กัน มันก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ มันจะแบบถ้ามองภาพมันคล้ายๆกับการวัดแสงที่เฉลี่ยให้ทั้งภาพเนี่ย กลืนกันเท่ากันหมดอ่ะให้มันเข้ากันเข้าทั้งหมด คืออันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจเป็นส่วนตัวนะครับ ชอบมาก คือเรียกว่าถ้าให้แนะนำแล้วมีคนถามว่าใน ระหว่าง X เอ็กซ์ สี่ ถ้ามีอยู่แล้ว และอยากจะควรจะเปลี่ยนเป็น X ไฟว์ ไหมนะ ผมคิดว่าต้องลองชั่งใจน้ำหนักดูนะว่าคุณชอบสิ่งที่ผมพูดไหมก็คือ หนึ่งคือ ภาพถ่ายได้ RAW ไฟล์ด้วย ซึ่ง เอ็กซ์ สี่ ไม่มีแน่นอน แล้วสิ่งที่ เอ็กซ์ สี่ ไม่มีอีกอย่างนึงคือ Pure Video ซึ่งถ่ายในที่มืดที่แสงน้อยคือดีมากอ่ะ คือแนะนำเลยอ่ะ เพราะว่าในสถานการณ์ที่เรา vlog ปกติเนี่ยเราใช้ใน ส่วนที่เป็นตอนค่ำตอนกลางคืนหรือในห้องในส่วนที่มืดแบบนี้บ่อยมากๆครับขอบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันใช้บ่อยๆอ่ะใช้ประจำอะว่างั้นเถอะเพราะนั้นถ้าแนะนำคือ ถ้าเปลี่ยนได้เป็นดีมาก และคุณจะประทับใจเลยการใช้กล้อง สามหกศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำกันครับ เป็น accessory ของ X ไฟว์ เนี่ยที่ไม่มีไม่ได้เลยนะ ผมรู้สึกว่าใช้แล้วแบบว้าวมาก แล้วก็ออกมาพร้อมๆกับรุ่นนี้ด้วยนะครับ กับตัว Insta สามร้อยหกสิบ X ไฟว์ เนี่ย ก็คือไมค์ครับ นี่ผมใช้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือได้มาจากไมค์ตัวนี้แหละ นี่ครับ เป็นไมค์ Insta สามหกศูนย์ mic Air นะครับ ซึ่งตัวเล็กนิดเดียวเอง ก็คือ นี่วิธีใช้ก็คือเขาจะมีสร้อยแบบนี้มาครับนี่ อืม เดี๋ยวนะ ผมให้ดูใกล้ๆดีกว่าพอดี ห้อยคอไว้อยู่นะ อืม แล้วเขาจะติดเป็นแม่เหล็กแบบนี้ แล้วก็แม่เหล็กแรงหนึบมาก ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ สมัยก่อนเนี่ยเราใช้รุ่นไมค์เนี่ยต่อบลูทูธอ่ะ ก็ใช้กับไมค์ที่เป็นบลูทูธได้ทั่วไปใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาออกไมค์ของตัวเองที่มาแล้วก็ใช้ เฉพาะกับ X ไฟว์ แล้วก็ ตอนนี้ใช้กับ X ไฟว์ ก็ เอ โปร ทู ได้นะครับ คือความประทับใจนี้ผมต้องบอกว่ามัน connect กับตัวกล้องมันเองเนี่ยค่อนข้างไวมาก กดปุ๊บ เปิดปุ๊บก็ติดเลย ก็คือใช้ได้เลย ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็สามารถ setting ฟังก์ชันเพิ่มเติมได้ในตัวกล้องด้วย คือในตัวกล้องเนี่ยพอมัน connect กับบลูทูธตัวใหม่แล้วเนี่ย มันจะมีตัวให้เรา setting เพิ่มได้อีกนะครับ ทีนี้พอเรา ติดไมค์ตรงนี้เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถเซตตัวมันเองได้อีกนะครับ ว่าให้รับเสียงยังไงบ้าง ในขณะเดียวกันเราก็สามารถต่อมันได้ มากกว่าหนึ่งตัวด้วยก็คือ สอง ตัว ถ้าเราซื้อตัวที่มี transmitter ตัวส่งสัญญาณเพิ่มตัวนั้นก็จะแพงขึ้นมาอีก นิดนึงนะครับ ถ้าตัวนี้ธรรมดาก็จะ พันห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับ ถ้าตัวที่มี transmitter ก็จะประมาณ สองพัน ตัวนี้ที่ผมลองใช้แล้วนะ คืออย่างแรกถ้าเราใช้กับ Insta สามหกศูนย์ X ไฟว์ เนี่ย ในโหมด Single Lens เดี่ยวนะ ที่ถ่ายแบบ Action Cam ทั่วๆไปใช้เลนส์ตัวเดียวอะ อพอเรา Connect กับไมค์ตัวเนี้ย เราสามารถที่จะเลือกในการ Record เป็น Duo Record ได้ คือ ทั้งใช้ทั้งเสียง Record ในตัวกล้อง แล้วก็ใช้ทั้งเสียง Record จากตัวไมค์ ซึ่งทั้งสองเสียงเนี่ย เราสามารถมาทำใน post production ได้อีกนะครับ ในการเลือกว่าเราจะใช้ เสียงของตัวไหนเป็นหลัก เสียงของตัวไมค์หรือเสียงของตัวกล้อง ก็เลือกได้ ก็หลังจากที่เราฟังเสียงแล้วเนี่ย คนที่เป็น production อาจจะชอบฟังก์ชันนี้คือ พอเราเลือกได้ใช่ไหมเราก็อาจจะมาเสียงเพราะเสียงบางช่วงเราอาจจะอยากได้ตัวไมค์เป็นหลัก หรือว่าเสียงของตัวกล้องเป็นหลักก็ได้ แต่กรณีที่คุณมีไมค์แค่ตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นแต่คุณก็สามารถ record แบบดูโอได้ด้วย หรือจะเลือกใช้ทั้งสองเสียงมาผสมกันก็ได้ แล้วทีนี้แต่ว่าฟังก์ชันนี้จะใช้ไม่ได้บน เวลาเราใช้ สามหกศูนย์ เวลา สามหกศูนย์ ถ้าเราใช้ในโหมด สองเลนน่ะ สามหกศูนย์น่ะ มันจะเลือกใช้เสียงที่มาจากไมค์นะครับ ผมคิดว่าในอนาคตอาจจะมีการอัปเดตก็ได้ คือจริงๆอยากให้ตัว สามหกศูนย์น่ะ เวลา record แบบ สามหกศูนย์ แล้วสามารถเลือกเสียงไมค์ได้ด้วยนะครับ ทั้ง ดูพอกดดู record แล้วณปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่สามารถเลือกว่าเอ้ยจะเอาตัวไมค์หรือตัวกล้องได้ คือฟังก์ชันนี้จะหายไป แต่ถ้าพอถ่ายเป็น single lens แล้วอะเราจะเลือกได้ จะมีตัวเลือกขึ้นมาเลยให้เราเลือกครับ เวลาเราเอาไฟล์มาเปิดดูในแอปนะ ว่าจะจะเลือกเสียงอันไหน แล้วจะเลือก merge ทั้งสองเสียงรวมกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ได้ หรือคุณจะเลือกถ้าถ่ายสองคนเลือกซื้อเป็นสองไมค์แล้วก็เลือกใช้ไมค์ทั้งสองอันก็ได้ เออแบบนั้นก็ได้ แล้วเรื่องคุณภาพของเนื้อเสียงนะครับ ผมรู้สึกว่า เป็นความประทับใจเลยแหละใน first impression เลยผมตอนแรกผมไม่คิดว่าเสียงมันจะดีขนาดนี้นะ เสียงไมค์ที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือไมค์ที่มาจากตัวตัวนี้นะครับ mic Air ของ Insta สามหกศูนย์ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเสียงที่ นุ่มเลยแหละ คือฟังแล้วผมโอเคอะผมชอบอะเออก็คือไม่ได้ไปปรับอะไรเลยก็คือใช้แบบนี้เลย ก็แล้วก็พออยู่ในที่ outdoor ที่มันมีแสง ambient เยอะๆนะผมคิดว่าก็สู้ได้เยอะเหมือนกันนะ
ที่รถวิ่งค่ะ เราอาจจะถ่ายแบบจากข้างถนนอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าง Enjoy ถ่ายเงี้ยจากข้างถนนใช่ไหมแล้วก็เสิร์ฟไปเงี้ยก็มองเห็นสวยเลย
ใช่ ใช่ ใช่บางทีก็นะเดินข้ามทางม้าลายก็ถ่ายไปด้วย
อืม
อะไรอย่างงี้ถือไม้ไว้อ่าอะไรแบบนั้นไป
อืม ใช่ อันนี้ก็เป็นแบบโซนในเมืองเนาะที่เราเข้ามาอัปเดตกันรอบนี้
อืม ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาอีก อืมเพราะ
ใช่เพราะว่าการรับเสียงของเขาน่าจะอยู่ประมาณแบบ ช่วงประมาณสองคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย รับเสียงได้สบายๆเลย ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการที่แบบ ตัวไมค์พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะ เหมาะกับตัว X ไฟว์ มาก เหมือนกับเกิดมาเพื่อมันเลยอย่างนั้นเลยนะ <laughs> ตัวไมค์เวลาซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ ตัว mic Air เขาจะมาพร้อมเคสแบบนี้ นอกจากตัวที่เป็นติดแม่เหล็กและเป็นสร้อยคอแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ข้างในเขายังมี คลิปแบบนี้มาอีก เอาไว้หนีบที่หนีบกับหมวกหนีบกับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ติดเป็นแม่เหล็กได้ แล้วก็พร้อมกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นแม่เหล็กแผ่นนี้ กล่องเก็บมาโดยเฉพาะเลย นี่แล้วผมซื้อ ขาตั้งสำหรับตัว X ไฟว์ มาด้วยอีกตัวหนึ่ง อันนี้ผมซื้อมาจาก AliExpress มันเป็นขาตั้งได้ด้วยนะแต่ว่าตั้งพื้นได้ ตั้งอย่างเงี้ยได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นเคส hard case ด้วยในตัว เวลาใส่ผมก็ ปกติจะจะพกแบบนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเออคล่องตัวในการใช้งานดี เกลียว เข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ามันจะเป็นแบบนี้ เป็นไม้แบบนี้แล้วก็จับ มันจะได้ให้ภาพแบบอารมณ์แบบ action cam อะเวลาเราถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันจะแบบประมาณนี้ พอมันไม่ได้เป็นไม้แบบยาวๆแบบเซลฟี่ยืดยาวๆเนี่ยแบบนี้แบบจะ คล่องตัวกว่า คือตั้งตรงไหนก็ดูไม่เกะกะ ตั้งบนพื้นได้ ตั้งบนโต๊ะได้อะไรเงี้ย แล้วก็ระยะของมันเนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ช่วงนี้ถ้าใครซื้อ X ไฟว์ มาใช้ครับ จะได้สิทธิพิเศษอยู่อย่างนึงคือคุณจะได้ระบบพื้นที่จัดเก็บบนคลาวด์ของ Insta สามหกศูนย์ ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ได้หนึ่งเทราไบต์ด้วยนะครับ เยอะมากเลยนะ แล้วก็เวลาเราถ่ายเนี่ยเราสามารถ sync ไฟล์จากมือถือ เอ้ย จากเครื่อง X ไฟว์ ของเราเนี่ยเข้ากับระบบ Wi-Fi แล้วก็ให้มันโอนขึ้นไปบนคลาวด์ได้เลยนะครับ สรุปนิดนึงเลยกันนะครับ มาสรุปเลยดีกว่า ว่ากล้องตัวนี้เท่าที่ผมลองใช้ดูแล้วนะ ผมว่ามันมีความพิเศษมากๆตรงที่ความที่ผมรู้สึกว่ากล้อง สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเป็นกล้องที่เป็นเหมือนกับกล้องอเนกประสงค์เนี่ย มันโดยเฉพาะ Insta สามหกศูนย์ นะของเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเขาออกแบบวิธีการใช้งานมาค่อนข้างหลากหลายครับ เยอะด้วยด้วยการที่เรามีโอกาสเลือกว่าเราจะเลือกถ่ายแบบไหน เลือกใช้ฟังก์ชันแบบไหน คุณไม่จำเป็นต้องใช้ทุกฟังก์ชันครบก็ได้นะ ผมรู้สึกว่ามันมีฟังก์ชันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่าย แบบ free frame ถ่ายตอนนี้มี Insta Frame เข้ามาใช่ไหมมีถ่ายโหมดที่เป็น Time Lapse มีอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพนิ่งก็ดีมาก ถ่ายกลางคืน ถ่ายถ่ายวิดีโอธรรมดา ถ่ายแบบ looping ซึ่งแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันจะก็เหมาะกับการทำงานแต่ละแบบ อย่างเราขับรถเนี่ย เราอาจจะชอบฟังก์ชันที่แบบกด pre record อ่า ให้มันแบบเผื่อเกิดสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดเราก็ จะได้ เหตุการณ์ที่เฉพาะหน้าที่แบบ ไม่พลาดแน่นอนอะไรเงี้ย มันก็มีฟังก์ชันแบบนั้นอีก คือถ่ายล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ซึ่งแต่ละกล้องของแต่ละบางยี่ห้อก็จะไม่มีฟังก์ชันพวกนี้นะ ผมก็เลยรู้สึกว่า วิธีการใช้งานน่ะ และก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันครอบคลุมหลายสถานการณ์หลายเหตุการณ์ แล้วก็ความชอบของเราด้วยนะ หลายแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนอาจจะเลือกใช้กล้องไม่เหมือนกัน แต่กล้องตัวเนี้ยมันก็จะมีวิธีใช้งานที่เหมาะกับทุกคนในแต่ละแบบของแต่ละคนไป ซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ อย่างผมก็อาจจะ ชอบใช้โหมด สามหกศูนย์ เป็นหลัก นะ ถ่าย single lens เดี่ยวบ้างเป็นบางครั้ง ให้มองกล้อง สามหกศูนย์ เป็นอย่างนี้ก็คือมันอาจจะมา คือผมรู้สึกว่าเงิน หนึ่งพันแปด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะเป็นเหมือน เงินที่สำหรับเราซื้อเลนส์วายได้ตัวหนึ่งเลยนะ แต่ทำไมเราเลือกใช้กล้อง สามหกศูนย์ เพราะว่ามันพกง่ายกว่าไง การที่เราพกเลนส์วายอีกตัวหนึ่งกล้องใหญ่อีกตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วต้องมานั่งเปลี่ยนเลนส์อะไรแบบเนี้ย ผมใช้กล้องใหญ่สำหรับใส่เลนส์ที่มันเป็นซูมไว้เลย สำหรับถ่ายแบบทั่วไป ถ่ายแบบได้ทุกสถานการณ์อะไรเงี้ย ก็เป็นเลนส์ซูมไว้ นะส่วนกล้อง วาย ก็ใช้เป็นกล้องเลนส์อันนี้ใช้เป็นตัวแทนของกล้องเลนส์ วาย ของผมเลยนะ ถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ คือเอามาใช้คู่กันเนี่ยคือ complete ครบทุกอย่างเลย ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แทนเลนส์วายได้แล้วเลยอ่ะไม่ว่าสถานการณ์ในที่มืดกลางคืนหรือว่ากลางวัน และในขณะเดียวกันก็เอามาใช้ในโหมดความเป็น สามร้อยหกสิบ องศาด้วย คือใช้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ถ่ายเลือกถ่ายไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาเลือกเอาภาพที่เราอยากได้ทีหลัง ซึ่งได้ภาพที่ดีด้วย แล้วก็มีโอกาสได้เลือกมุมได้หลากหลายด้วย อันนี้เป็นความชอบที่ผมแบบประทับใจมากถึงแบบว่า โอ้โห อยากจะแนะนำทุกคนจริงๆ ถ้า ถ้ายังไม่มีนะครับ ผมก็แนะนำ แต่ถ้าแบบว่าไม่เคยชินกับการถ่าย สามหกศูนย์ เนี่ย มันก็ยังมีโหมด Single Lens เดียวอีกนะ ที่ทำตัวเป็นเหมือน Action Cam ทั่วไปถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยได้ แต่ข้อเสียมีนิดนึง อีกนิดนึงก็คือถ้าเทียบกับ เอท Pro ที่ผมมีอยู่นะ ฟังก์ชันสีอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีให้เลือกเยอะเลยครับ <laughs> ในใน X ไฟว์ เนี่ยมีแค่สามแบบเท่านั้นเอง คือ Standard นะ Vivid แล้วก็ตัว Flat Color Flat Flat Color แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีให้เลือกเยอะ แต่ถ้าแบบเราอยากได้แบบลูกเล่นเยอะๆแบบนั้นก็อาจจะไปที่ เอท Pro อะไรแบบนี้ แต่ถ้ายังไม่เคยมีมาก่อนเลยนะ ผมว่าเนี่ยเป็นตัวแทนของเลนส์วายที่แบบคุณจะกว้างแค่ไหนก็ได้โหแบบ <laughs> สุดยอด อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ผมประทับใจนะครับ ก็คือทั้งถ่ายกลางวันกลางคืนได้แบบโอ้โหโคตรดีมาก แล้วก็ภาพนิ่งนี่ได้ raw file แล้วอ่ะ อืม แนะนำครับ ถ้าทุกคนสนใจก็สามารถซื้อได้ทางตัวแทนจำหน่ายร้านกล้องทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Big Camera นะครับ อ่า แล้วก็อีกหลายๆร้านนะครับ ก็จะขายราคาเดียวกันนี่แหละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แต่ว่าราคานี้ก็ดูช่วงตามเวลาเอาแล้วกัน บางทีอาจจะมีคูปองที่ส่วนลดที่มันแบบถูกลง อืม หรือว่าเข้าไปที่ Official Store ของ Insta สามหกศูนย์ ก็ได้นะครับ การส่งก็ฟรีด้วยถ้าเราซื้อเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญไหมประมาณนี้นะครับ งั้นก็ฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรแบบว่าเฮ้ยถ่ายอย่างนั้นยังไง หรือว่ามีอะไรที่แบบว่าอยากจะถามผมนะ ผมก็ใช้มาหลายรุ่นแล้ว งั้นฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย